ครับพี่น้องครับบักใหญ่เลยครับ
น้ำเยอะ นกขาวอยู่ได้เหรอเดี๋ยวนี้ สิไปหามาปลูกพันแถนคนยี่เสียนแน่
วันนี้บรรยากาศดีครับ ก็จะพาไปหาเห็ดปวกกันครับพี่น้องครับ ไปกันเลยครับผมไปชมกันเลยครับ ว่าจะได้หรือไม่ครับ ไปชมกันเลยครับ ช่วงเช้าบรรยากาศดีครับพี่น้องครับ ไปกันดูครับผม
ย่างแน่ดำเอ้ย
แปลนนะ เข้ามาทางไหนเบิดล่ะ เนาะ โอ้ โอ้ยแตนครับพี่น้อง เออ เออเออ น้องเอ้ย เออ เอ้ยพี่น้องครับ พอเฮ็ดแล้วครับพี่น้อง
เอาอยู่บ่อนนี่มาเอา
ใส่
มา ลงให้อยู่นี่
โอ้ยตายแล้ว
เอาเอา
พ่อกันตอนเช้า
มาลงให้นี่ต้องบอกเลย
โอ้ย
ได้ละบัด
โอ้ย
ที่จะคิดที่ทางที่
ถ้าเจ้ายางก็บ่เห็น ผู้ยางเลยว่าไหน
เฮ็ดดีๆคือหมุนเบิดอ่ะ
โอ้
อ่ะ ก็ถามนี่นี่นี่เจ้าก็ถามอยู่เอา
เขา ได้เขาเอาอยู่บ่
เอาเบิดเลย
แม่นเห็ดเสือ
เอาแกงเบิดเบิดเลย
โอ้ยเมื่อวานเจ้าไปอยู่ไสมา
โอ้ย
พี่ดำที่ส่งให้
โคตรจ้ะวะเนาะ
โอ้เขาหยางจนแตกบ่นี่
เขายางไปสองคนบ่ทันแล้วเขาบ่เห็นเขายางคน
ใคร
ป๊าด
คนนี้หันเด้เสือเด้เสือที่หันเด้พูดเก็บเอา
โอ้ ไอ้เกียบบ่
บ่จากบ่แม่น
บ่แม่นกลุ่มเฮาบ่
กลุ่มเขาหัวเขายิงหันเด้
โอ้
เขายางไปสวนเขาบ่มา
โอ้เสียดายเด้
ถ้าเป็น
มาเมื่อวานนี่พอดีเงียบค่ำๆเนาะ
เมื่อวานคือดี มันเก็บเอาผู้ส่งไปหาอยู่
มันจุ่ม
กำลังบาน
จุ่มจุ่มคือเนาะ
โอ้เฮ็ดจังไดเด้
บานไปแล้ว
บัดเมื่อสิล้างได้อยู่บ่นี่
ได้
กูอุกเก็บอะ
เฮ็ดสม
โอ้จ้ะ
บ่หันหยังยางมากูหัวเป็น
โอ้
เฮ็ดสมดีเด้
อืม
สมจังได
เอ้าเขาเฮ็ดสมคือเหนือเลย
บ่
บ่
เรียกเขาเอามาอยู่สามอัน
อ้าวบ่ รุ่นบ้านนี่บ่
เออมันบานนี่นะ
เดี๋ยวเอาพอดีบ่ทันบานแห้งเด้ฮะเก็บเอา
บ่ เก็บเอาเก็บเอา โอ้เสียดายเด้
เขาจะย่างไปนี้บ่ฮะเขาบ่เห็น
เขาบ่เอาบ่จาก
บ่เขาบ่เห็น
เขาบอกเอามาจากมันเฒ่าเขาบ่เอา
โอ้ หาย เนาะ
เขาบ่เห็น เขาย่างเป็นแค่
โอ้มันมันจุ่มๆคือจังสิดอก
เห็นหมู่บ้าน
แบบงามเลยเนาะ
เห็นหมู่บ้านโอ้สุดยอดเลย
ไปจังไดเด้กูบาดนี้กูมาอวกแท้เด้
ที่เสาเบิดเลย
ดอกจูมกูบ่มีบ่เว้ย
โอ้ โอ้ตอนนี้มันบานเบิดเลย
โอ้
แตนตอดมั้งหั่น
โอ้
ต่อ
บ่
มันกำลังบานเนาะบานหมู่บ้านเนาะ
โอ้ บาดถ้าไปพอเฮ็ดจูมให้เฮ็ดจังได๋บาด
เอาเป็นกระสอบนี่นะเนาะ
เฮ็ดจูมใส่กระสอบบ่
โอ้ยเต็มกระสอบก็มี
โอ้
เฮ็ดจุ่มเด้อ โอ้
โอ้ยจูน
เสียดายเนาะ
อืม
เอาเอามันเก็บเอาตัวไปให้บักลายอยู่เลยฮะ เก็บ
โอ้เจ็บหลังเด้ ต่อตอดโอ้
ไอ้ห้อง
ลืมเอายาเขียวมานำ
ใส่ห้องหมู่บ้านตัวหนึ่ง ต่อว่า
นึกว่าอีหยัง
เขาย่างมื้อนี้เขาย่างขึ้นเทิงเขาบ่เห็น เห็นมันง่ายๆเด้อท่านท่านบ้านให้
โอ้ยเข้าใจนำเฮ็ดบานเด้
ก็ผมกำลังบานเพิ่น
แต่อีมือมันสิบ่หมุนไอ้เนี่ยเบิดบ่เว้ย
มุนกับเฮ็ดเสือมันตัว
เสือมันได้เสือ
เฮ็ดจั่งใดก็เฮ็ด
เขาเฮ็ดมันเน่าๆได้เขาใส่น้ำมันเน่าๆ
บ่ มักไว้หลายๆคืนบ่
เออเขาเห็นเขาเฮ็ด
จั่งเอาไปเทบ่
อืม
ไม่แกงได้เบิดนะ
เขาเห็นเขาเจ้าเฮ็ดโอ้ยเขาว่า
แกงได้เบิดเลย
ขามันได้อยู่อู้อีพ่ออีแม่เบิ่ง
เออ
ดอก
อู้ยมันคือโพดตัว
ไหลสดเลยโอ้ถ่ายสดได้เลย
ยกขึ้นเนี่ย โอ้ย
เขาบ่เห็นเขาอย่าง
เห็นอยู่บ่
เต็มกระตาเลย
เต็มแล้วบานเนาะ เศร้าใจเด้
ท่านตัวมือจะได้อยู่ดอกคำว่า หกโมง
เศร้าใจเด้กูเพื่อสิเมื่อหัวแตกพอดี
ได้วางไว้ให้ร้องนี่แหละ สิลบมาเอา ที่จังได๋เดี๋ยวสิมาฮอด
โอ้ย อุกอั่งเลย
เขาเห็นนี่มาจากเขาหาหา
ได้โดนนี่ เห็นมีจักบาทครับ
ได้อยู่บ่ มาเบิ่งสภาพเนี่ย เจอกันตอนเฒ่า
เบิ่งสภาพเฮ็ดนี่
เดี๋ยวเมื่อจั่งใดก่อน เดี๋ยวเมื่อหอดยำแล้วเลย
วู้ วู้
ไผเด้
จัก
เออได้อยู่ มาเก็บเด้อ
เต็มกระตาแล้ว
เหนื่อยเบิดล่ะ
ทีมได้ตัว เนาะ
นี่สิเป็นไปตัว
เต็มกระตาเลย ถ้าเราบ่เห็นเขาอย่างนี้
เหยียบจนว่าล่ะ โอ้ยเสียดายเด้ มาไต่ไปสิเดียวหัก
งานอยู่ทั้ง คนทางกด
โอ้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 
เต็มกระตาแล้วมันเบิดนี่แหละ มันตั้มกับเต็มกับตาเลยหมุนเบิดได้เพิ่มหมอน ถ้าเจ้ายางผมยังยางไปสามคนมันก็บ่เห็น
เดี๋ยวไปทางเก่าเด้อแตนตอดข่อย
ไป
ทางต่อกระดิ่ง
ส่วนใส่ให้เป็น
ฟาดเขากุกลังหมด
ว่ากินนี่นั่นแหละแล้วบอกว่า แต่พอก็ต้นนุ่มเหมือนเจ้ามวนอยู่แล้ว
พอกันตอนเฒ่า
ถ้าเจ้ายางเห็นเพิ่มยางนี่ เดี๋ยวเราไปนั่งคนบาปเป็นผู้หญิงก็ไปนะ เราจะไปฟังอยู่ได้
เสียอยู่เด้ หาดอกแต่ว่ามันมีหมู่
ได้บ่ โอ้ยพ่นนี่แตกเบิด อืม นี่เหลืออยู่บ่
เอาใช่มันดูดอ่ะ
โอ้ขาดแล้ววะ
ก็ยังเสือสาม
นี่
โอ้
บ่หันหยังยางมากูหัวเป็น
โอ้
เฮ็ดสมดีเลย
สมจังได
เอ้าเขาเฮ็ดสมขึ้นเหนือเลย
บ่
เรียกเขาเอามาอยู่สามอัน
อ้าวบ่ รุ่นบ้านนี่บ่
เออมันบานนี่นะ
เดี๋ยวเอาพอดีบ่ทันบานแห้งเด้ฮะบ่
เอาเก็บเอา โอ้เสียดายเด้
เขาจะย่างไปนี้บ่ฮะเขาบ่เห็น
เขาบ่เอาบ่จ้ะ
บ่เขาบ่เห็น
เขาบอกมาจากมันเฒ่าเขาบ่เอา
เขาบ่เห็น เขาย่างเป็นแค่
โอ้มันมันจุ่มๆก็จังสิดอก
เรียบงามเลยเนาะ
เห็นเมื่อวาน
ไปจังไดเด้กูบาดนี้คือมาอวกเถอะเด้
คือเขาเบิด
ดอกจูมกูบ่มีกูเว้ย
อู้สมมันบานเบิดเลย
โอ้
แตนตอดมั้งหั่น
โอ้
ต่อ
บ่
มันกำลังบานเนี่ยบานหมู่บ้าน
โอ้ บาดถ้าไปพอเฮ็ดจูมให้เฮ็ดจังได๋บาด
เอาเป็นกระสอบนี่นะ
เฮ็ดจูมใส่กระสอบบ่
โอ้ยเต็มกระสอบ
โอ้
เฮ็ดจุ่มเลย โอ้
เสียดายเนาะ
เอาเอามันเก็บเอาตัวให้บักลายเลย
โอ้เจ็บหลังเด้ ต่อตอดโอ้ ลืมเอายาเขียวมานำ
ใส่ห้องเมื่อวานตัวหนึ่ง ต่อว่า
นึกว่าอีหยัง
เขาย่างมื้อนี้เขาย่างถึงเพิ่นเขาบ่เห็น เห็นมันง่ายๆเด้อ ท่านบ้านให้
เข้าใจมันเฮ็ดบาดเด้
ก็ผมกำลังบาน
มันสิบ่หมุนไอ้เนี่ยเบิดบ่เว้ย
มุนกับเฮ็ดเสือมันตัว
เสือมันได้
เฮ็ด
เขาเฮ็ดมันเน่าๆได้
บ่
เขาใส่น้ำมันเน่า
มักไว้หลายๆคืนบ่
ๆเออเขาเห็นเขาเฮ็ด
บ่
อืม
ไม่แกง
เขาเห็นเขาเจ้าเฮ็ดโอ้ยเขาว่า
แกงเบิด
ขามันแบบอยู่อู้อีพ่ออีแม่เบิ่ง
เออ
ดอก
อู้ยมันคือโผดตัว
ไถ่สดเลยโอ้ไถ่สดได้เลย
ยกขึ้นเนี่ย โอ้ย